อ่าโอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันนะครับนี่อยู่กับผมขนมชั้นในร้านโจโจโอเค วันนี้เราก็จะไม่ได้มาเล่นเกม นะโอเควันนี้เราจะมาแนะนำ การหาภาพ Wallpaper หน้าจอหรืออะไรต่างๆครับผม ให้มันคมชัดนะครับผมสำหรับหน้าจอใหญ่ๆจะมีปัญหาแบบ เอ้ย ทำไมโหลดภาพมาแล้วมันแตกทำไมวางหน้าจอแล้วมันไม่สวยเลย อ่านี่แล้วก็มีเว็บเว็บนี้ไม่ใช่เว็บเว็บนี้มันแนะนำ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง โอเค มันมีมานานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งเจอไง โอเคก็เลยจะมาแนะนำกันเผื่อใครไม่รู้สำหรับใครไม่รู้ครับผม มันชัดมากเลยนะเนี่ย ดูสังเกตเลย นี่ อย่างต่ำนี่จะเป็นพันเก้านะดูอย่างอันนี้เป็นสองพันห้าอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะไอ้นี่ให้ดูเลย เดี๋ยวโหลดไปตั้งเป็น Wallpaper ให้ดูเลย ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะ เนี่ย เดี๋ยวจะโหลดไปให้ดู อ่าเออลืมบอก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเนี่ยมันจะมีเยอะมาก มีทุกอย่าง นี่ search ตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่า search อยู่ตรงเนี้ย ก็อยากได้อะไรพิมพ์ไปเลย แอล โอ แอล อย่างนี้ น่ะ แอล แอล ก็มีมันจะมีจำนวนรูปทั้งหมดบอกตรงนี้ โอเคแล้วเราก็มาหาในนี้เอา เนี่ยแล้วก็จะมีให้เลือกหน้าอยู่ด้านล่าง แต่ผมไม่เล่น L นี่ผมไม่รู้จริงๆผมขอเป็นฮอนแล้วกัน มันฮอนตรงไหนวะเนี่ย ขึ้นป่ะอ้าวไม่ขึ้นอ่ะ ถ้าฮอนไม่ขึ้นนะครับผม Google นะผม อ่าโอเคนี่ แล้วก็ไปก๊อปตรงนี้มาครับผม แต่มีครับผมถ้าพิมพ์ชื่อถูกอ่ะมันจะมี อ่านี่มาละโอเค นี่ ไม่เนี่ยรูปมันก็จะเป็น อย่างต่ำเนี่ยมันจะเป็นพันเก้าซะส่วนใหญ่นะอย่างอันนี้ก็สี่พันแบบ ลงหน้าจอปุ๊บภาพที่บาดตาบาดใจบาดหน้าบาด บาดเป็นแผลเลยทีเดียว นะฮอนมันก็จะมีน้อยหน่อย เนี่ย นี่เราเนี่ย พี ดี ป่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะโหลดภาพคมๆไปเลย อ่ะเอาเป็น โนแมส แล้วกัน โอเค อ่านี่พอเรากดเข้ามาปุ๊บมันก็จะอยู่หน้านี้ใช่ไหม นี่เราก็ กดดาวน์โหลดตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเขียวๆตรงนี้ มุมบนขวาสีเขียวเนี่ยก็กดดาวน์โหลดไปมันก็จะเด้งโหลดมา เราก็รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จ โอเคเดี๋ยวผมจะลากไว้หน้าจอนะ นี่เห็นไหมตอนนี้ผมก็ยังผมก็ใช้อยู่นะ Wallpaper ของผมตอนนี้ก็ใช้อยู่ อ่า เนี่ย Wallpaper ผมก็จะใช้อยู่ เห็นไหมอันนี้ก็ไปแต่งเอา ก็ใส่ชื่อตัวเองลงไปอย่างนี้นะ ไหมภาพคมไหมเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนภาพให้ดู ซึ่งหน้าจอผมก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยหน้าจอผมก็ พันเก้าแปดสิบอะ ปัญหานี้มันก็จะเกิดบ่อย โอเค ลากมาใส่เอาง่ายๆนี่แหละ นี่ดูพอเปลี่ยนไหมคมไหม เป็นไงภาพดูชัด ชัดอะชัดจริงๆอะ แบบถ้าไปหารูปใน Google อย่างเงี้ย เนี่ยถ้าพิมพ์ไปเงี้ยเนี่ยกดค้นหารูปตรงเนี้ย เนี่ยภาพมันก็ไม่ฟู เนี่ย เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นห้าร้อยนะดูข้างล่างเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะฟูขึ้นมาหน่อยนะพันเก้ายี่สิบคูณพันแปด เนี่ยเห็นไหมเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเห็นในเนี้ยชัดแต่พอเอาไปลงหน้าจอมันจะไม่ชัด โอเคก็แนะนำเว็บนี้ครับผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูรูปหนึ่งรูปโนแมด นี่ไง ภาพคมนะครับผม ที่เห็นมันเบลอๆนี่เป็นลายลายเส้นของเขานะครับผม มันคมนะเนี่ย ดูเส้นผมเนี่ยนะ อ่าโอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย